เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเพียบเลย กูตายกูตาย
ทาง ต้นไหนแม่ บ้านข้างหน้าเหรอ
หมู่บ้าน B4 หมู่บ้าน B4 กูใส่สุดอยู่แล้วเว้ย
ซองโดนดักเหรอ
ยางแตกอ่ะเพียบ
มันจะมาบ้านเราเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่จอดลงใส่เลย ลายแม่งสุดไปแล้ว
อ๋อมันจอดรถ
หมู่บ้านหมู่บ้าน
เพื่อนปิงมาของเนี่ย
ปักบูปินด้วยนะหมู่บ้านอ่ะเพียบเลย
เช็คครับผมนะ
ลงไปซอง
ฝากลากกล่องลงก่อนหน่อยดิ เอาลงไว้ในพุ่มแถวนั้นแหละ
ฮะเอาลงไว้ไหนอะ
พุ่มนั้นแหละพุ่มนั้นแหละเอาลงไว้เฉยๆนั่นแหละมันอยู่ในหมู่บ้านเพียบเลย
เนี่ยเอาลงแล้ว
ไอ้เฮียดีนะ รถมันติดพอดีด้วยแหละเมื่อกี้
ที่ไหนที่ไหน
หมู่บ้าน B4 หน้าบังเกอร์ มันต้องมีตัวอยู่ในบังเกอร์บังเกอร์เปิด เมื่อกี้ปิดอยู่
เดี๋ยวละผมจะตายว่ะซอง
ไอ้เฮียแล้วกูจอดหน้าบังเกอร์อีกรถไม่มีล็อก
จะตายว่ะซอง
แต่ มีปืนให้เล่นใช่ปะ
มีเต็มกล่องอะ
ต้องเอากล่องลาก เหี้ยแล้วกูจอดตรงนี้อีกยางมันแตกด้วยรถมันสะบัด
ไม่มีที่ซ่อมด้วย
มีคนขับ chopper ตามผม ไปแล้ว
ตรงไหน
ขึ้นเขาไปแล้ว โหโคตรแรงอ่ะ ไอ้เหี้ยแรงขนาดนี้เลยเหรอวะ
มอไซค์เขา advance ป่ะ
เออไอ้เหี้ยแบบเร็วแบบ ไม่ทันอะขึ้นเขาไปตัวหนึ่งกิลลี่ เมื่อกี้คุณจ๊อบวิ่งไปเห็นรถปะ
ไม่เห็นเห็นแต่กล่อง
อ๋อแสดงว่าโจน่าจะขับไปจอด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันรถจอดไหนเลย
ลองมาตรงนี้นะเผื่อมีอะไรในห้อง
แป๊บแป๊บ อ๋อเห็นตัวแล้วหน้าบังเกอร์ครับ
ยิงล่อ
อ๋อมันไม่ใช่ไม่รู้ว่ะ
แซงข้างบนเนี้ยต้องมีอะไรแน่บนหมู่บ้าน ลองย้อนกลับมาไขดูไหมลอง
นี่เห็นตัวแล้วขอเปิดก่อน เข้าบังเกอร์แล้ว เอ้ย400มันไม่โดนวะ ตายแน่เลยวะ
ทำไมวะพี่
อยู่หลังป้อมตัวหนึ่งเขาจะ
อ่ะ
อาร์ตอยู่ไหนอาร์ต
ที่นั่ง
บ้าน
มายิงเล่นเปล่า
ได้ยินเสียง
อ๋อโอเค
โดน
นอนย่าดูได้ได้ได้
ได้ยินเสียงโดนนะพี่ได้ยินปะ
ไม่ระบบสั่งของมันเพี้ยนนี่ก็เลยช่วยกันแก้กับแอดอยู่
อืม
ดันได้นะตอนเนี้ย
อาร์ตอยู่ซองป้อมยามไหน
ป้อมยามหน้าบังเกอร์แบบหน้าเลยตรงประตูใหญ่เลย ไปมีป้อมยาม
กี่ตัว
มันเล็งมาแล้วเห็นตัวเดียวตอนนี้แต่มันมีสอง
ผมอยู่บ้าน
ก็ใครยิงอะผมชุดพรางนะซองยิงใช่ไหม
อ่าฮะ ไม่โดนมันต้องเม็ด
ผมอยู่หน้าบังเกอร์
ตาย ฮายาเตะ
พวกมันอันเนี้ย
ไอ้เตะที่มาบาร์บอย
อ๋อหลังเลยหลังไม่ใช่
เฮ้ยอยู่ในบังเกอร์ เออ มันยิงล่อเหรอ
อ่า
ใช่ปะ
น่าจะ
อันนี้ยิงล่อแบบกวนตีนอะ มันน่าจะอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยอยู่ในบ้านอะซอง อยู่ในบ้านอะผมว่า
หน้านี่ทางลง
เจอเหรอ
น่าจะใช่
ตรงไหนอะคุณสอง
เออผมอยู่กับคุณซองเนี่ยตรงไหน
ทางลงเลย
เอาลงไหนวะ
แล้วมันจะยิงเรียกอะไร
แหลก
ไอ้เหี้ยแหลกเลยเนี่ยโอ้ ตายคู่ ไอ้ห้องน้ำอะ เห็นศพปะ
นี่ไงศพ
อ้าวใครเปิด
แต่ศพผมมาหาย
ไม่คุณจ๊อบเพิ่งวิ่งมาแล้วมันอันนี้ไง
ศพผมแม่งหาย
มันอยู่ห้องขวาห้องบังเกอร์นี้ผมไม่เคย
ห้องขวา
ศพผมหายเฉยเลยวะ
ผมเข้ามา
ไปงั้นช่างมันซอง
ห้องขวามันอยู่ตรงไหน
นี่เดี๋ยวผมเองคุณจ๊อบ เดี๋ยวมันฟรีเลย
<laughs>
มันน่าจะรู้แหละว่าเรามาผมโยนระเบิดนะ แต่เพื่อนมันไม่รู้ไปไหนนะมารอบแรกไม่เห็นมันนะไอ้ตัวเนี้ยที่ผม
ห้องนี่มันอยู่ข้างบนข้างล่าง
ขวาล่างขวาล่าง
เนี่ยรอให้ซองนำไหมพี่แป๊บนึง
ยิงแบบไถไปเลยอ่ะให้มันรู้ว่าเฮ้ยมึงยิงมาแต่มึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่นี่
แตก
เรียบร้อยเดี๋ยวเช็คกล่องในห้องน้ำก่อนมีอะไร
โอ้โห
ผีระเบิดผีระเบิด เตียงอยู่นี่เปล่าวะ
อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้ตกใจไอ้สัตว์ตกใจผี
บาเลตกระสุนเพียบ มันต้องดันเข้ามาแหละ
ผมยิงนะ
ปืนเพียบอะตรงนี้ มันเซตไว้อะเอ้ยมัน
ละ
โดนเตะเลย
โห เชี่ยเซตแบบปืนแบบ
เฮ้ยมันผ่าน มันไม่ใช่ผีไอ้เหี้ย
พร้อมแล้วพร้อมจะบุกแล้ว
ลายทิ้งเลยมั้งเอาไปไม่ได้ก็ทำลายทิ้งเลยน้อง
อ่า
ของบ้านเราเยอะแยะแล้ว
มีใครจะเอาอะไรปะกระสุนอะไร มีเนาะ
ให้ใครยิงอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา ผม
นี่หลุดพึ่งกำลังเข้า
น่าจะฟาร์มเตรียมไว้พรุ่งเนี้ย
เรียบเรื่องนะ
อยากได้กางเกงเออนะ
ไป
กับ
นี่พวกพี่สองไปกันเหรอ
ที่ผม
ใช่
ที่ผมนอนสองบ้านใหญ่ซองดูดิ
นี่เลือด 104
อุ้ยไอ้เหี้ยมีคน
เฮ้ยโดนยิง นั่นซองวิ่งกลับ
ตรงไหน
ที่เดิมที่เดิมตรงที่คุณซองไข่อ่ะ
ตรงจุด ATV มาเลย
ตายหมด
เรียบร้อย
ตาย
เลยเหรอ
ใช่
ชื่ออะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยยืนตั้งนานไม่ยิงนะ
มันลุกแบบหวบเลยเหรอ
ใช่
พี่จ๊อบยืนรอผมเข้าเกม
โหแล้วผม
ไอ้เหี้ย
ตั้งนานไม่ยิงพี่
มันรอจังหวะซ้อนสองไง ไม่รู้ว่ะ
ไม่เห็นธงอะดิธงอยู่ไหนอะ
ยิงล่อให้
เมื่อกี้เหมือนเห็นโดดอยู่แถวนี้แหละ
หน้าผม ตายฮายาเตะ เกือบตายเฮ้ยเอ้ยมีภาพปะ
ส่งเสริมปะ เตียงใกล้เนี่ย
เออว่ะ
ให้กูจอบยิง
ไม่ต้อง เจ้าเฟรมพอยเยอะปะผมไม่มีอ่ะ
ไหนตัวมันวะ
อยู่ซ้ายตัวอยู่ซ้าย
วิ่งมันสถานี chopper มันเนี่ย chopper
ทนายยิงมา
ยิงใคร
ทนายอยู่ฝั่งหมู่บ้าน
อ๋อ ยิงใครสนายยิงใครยิงกระจ๊อบ
ยิงผม
โดนปะ
จับตายเหรอ
ไม่โดนเฉียวมาเลย
สนายอยู่นู่นอยู่ตรงศพอาร์ตมีปะ
ไม่มีทนายอยู่ฝั่งนู้น
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงสนายที่อยู่ใน chopper
มี ATV นะ ATV
กดแท็บหาตามพุ่มหมดครับเออเจอละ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 
ใช่มันไปไม่ไกลหรอก มันซ่อนเหรอ
ใช่ใช่ซ่อนในพุ่ม อ๋อคุณจ๊อบนั่งงั้นไม่ตายวะนะ
มันอยู่มุมนู้นอยู่มุมนู้นไม่ได้อยู่มุมนี้
ฝากหน่อยก็บอกหน่อย
เดี๋ยวให้อาร์ตมา
หนัก อุดเสียงไม่ต้องใส่2 กิโลเลยอะ อาจจะเล่นใกล้หรือยังไงเอาไกลเอาสไนก็ได้700ปะ
635
ก็แถวนี้แหละ
เฮ้ย หน้าผมเหมือนมีคนว่ะ เสียงมันเหมือน ขยับอะไรสักอย่าง เจอละ ซองตรงผมไอ้เหี้ยผมว่าแล้ว
นอนเหรอ
เออ
ไหนตรงไหน
เนี่ยเล็งไปตรงๆบนเขาเลยพี่600 เมตร
อาร์ตเห็นใช่ปะ
เห็นแต่ไม่เห็นตัวมันแล้วตอนนี้เห็นแต่ศพพี่เลือดกระจายเลย
เออไอ้เหี้ย
ตรงไหน
ผมไม่รู้พี่ <laughs> ไม่รู้ตรงไหน
พี่ต้องมา
บนเขาสุดเลย
บนเขาเลยหมู่บ้านขึ้นไปอะพี่เฮ้ยเห็นแล้ว
ตรงเขา
นี่นอนอยู่นี่กระโดด
นี่เปล่านี่เดิน
ไม่ใช่มัน
มันชุดไม่พี่จ๊อบไม่ใช่พี่จ๊อบ
อยู่นะ
มันชุดพรางมันชุดพราง
เฮ้ยเฮียวิ่งหนีแล้ว
นี่เปล่าเก่งดำมันวิ่งไปไหน
วิ่งไป
ไม่มันชุดพรางมันชุดพราง
มันวิ่งไปทางขวา ทางกลับบ้านมันอะ
ทางขวา
ขวาถ้ามอง
ถ้าผมมองไปอะพี่ถ้าผมมองเข้าหมู่บ้านอะมันวิ่งไปทางขวา
ขวาซ้ายเราอะคุณซองวิ่งกลับไปเออใครยิงอยู่น่ะเออ
ซ้าย
ไอ้เหี้ยนอนผมว่าเหี้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
แล้วผมแบบนอนเรียงตั้งนานแล้วตรงนั้น
นี่มันรีบวิ่งไปเลยเว้ย ไม่สนอะไรแล้วอะ
มันชื่อนี่ปะ
ปู่ปู่อะไรสักอย่าง
เปรมปะ หนูเปรม
เออน่าใช่มั้ง
เออเออหนู
คนละตัวผมอ่ะ
เออนั่นแหละ
ใช่ใช่ตัวเดียวกันตัว
ไม่รู้จีเฟก
หนึ่งในตี้มันแหละ
เดียวกัน หนูเปรมนัด เหี้ยผมได้ยินเสียงซองได้ยินเสียงปะ ปึ๊บผมตายเลยรู้เลย
หูฟังนี่สมัยโบราณแล้ว ไม่ค่อยได้ยินอะไรละ
รีคอมแป๊บหนึ่ง
ระวังไอ้ไฮเตะนะ
เตะน่าจะอยู่ฝั่งเองอะพี่ว่า
เตียงอยู่นั่นนะ
เหี้ยเข้าไปเศร้าเลยของหายหมด
โอ้ยเฮียแม่งเช็ค เฮียของโคตรเยอะ มันพกกันมันพกแบบไม่
ของผมเปล่า
ยังไม่ได้ซูดรูทเลยมันยิงเสร็จมันก็วิ่งหนีเลย
ใช่อะ
โอ้โหบาเลต MK อ๋อมันดึง MK มากระบอกหนึ่ง
ใช่
เก็บไม่ได้แล้วคุณจ๊อบเก็บได้ปะ
อ่าเดิน
เนี่ยผมจะไปถึงศพผมแล้วน่ะ
อืม
แต่มันนอนแบบนิ่งจริง
โดนสกิดทีก็สลบละ
เห็นป่ะเห็น
เห็นพี่รู้แล้ว นี่อะ
ตัวกูบางบาง
เฮ้ยใครขี่รถ chopper มาเฮ้ย chopper มาบ้านมัน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
นี่ไง
ทางไหนไม่ตอนนี้อยู่ตรงไหน
บ้านเรา ซองซองไปทางซอง เฮ้ยซองอย่าเพิ่งยิงดิรอดิมันจะแวะเข้าบ้านปะ
ไม่ทันนะเข้า
บ้าน
ชื่ออะไรอะ
หัวพอดี
มันแตกหมดแล้ว
ไม่มันอาจจะซ่อนไว้แถวนี้
ปูปู
อ๋อต้องยิงแล้วล่ะชื่ออะไรนะ
ปู
เฮ้ยแสดงบ้านอยู่แถวนี้
เนี่ย chopper ไอสัตว์ขายกันเลย
แสดงมันอยู่แถวนี้
เฮีย lucky shot ด้วย มีกระเป๋ามีอะไรดูดิ
โอ้ โห
พร้อมยิงกับกูเลยนี่หว่า
วอม ไป ไปน้อง
ขับไปเลยปะราคาขึ้นนะ
ไม่มี skill นะ
นี่ก็ไม่มี
ไป
มันจะพังแล้วนะ
มันแสดงว่ามันอยู่แถวนี้เว้ย
ไปเลยไปเลย
ว่าถ้ำพี่
ยิงมัน
ไปดูดิอาร์ตไปดูดิ
ตรงนี้ยังแปดเลยเฮ้ย ตาเรือตาเรือ
ตรงไหน
หน้าผม
ไม่ละอาร์ตอยู่ตรงไหนอะ
ยิงดิวิ่งไปยิง นี่ไงหมู่บ้านหมู่บ้าน
ผมว่าอ๋อ ตามไปทางไหน ลุมยิงอย่าให้มันรอด เห็นละ
ตายหนูเปรมชัยกำลังขี่เรือไปเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
อ๋อมันยิงจากตรงนี้ว่าแล้วอาร์ตเห็นป่ะพี่บอกแล้วหมู่บ้าน
รีบหนีเลยเว้ย
<chuckles>
เดี๋ยวเขาจะมายิงผมบวก70เลยชอบอยู่ไหนอะ เคมด้วย
ผมกำลังปั่นไป
เฮ้ยมันกำลัง
ไป
ขับไปทางเกาะเหรอพี่เอา
อ่า
บ้านมันอยู่เกาะปะวะอาร์ตไปดูกับพี่ปะ
แล้ว
ขับเรือไปเลย
ว่ายน้ำไปที่เรือปะ
มันบาเลตใช่ไหม
เออว่ายน้ำไปที่เรือนะระวังนะ
โอ้
ฉลามแดกนะอาร์ตไอ้
<chuckles> ดรอปปืนก่อนเลยหนึ่งที
ได้อยู่ได้อยู่
อาร์ตเอาปืนก่อน
ไป search ศพ search ศพมันด้วยเดี๋ยวนี่ไป
ยิง
search ให้ทิ้งของมัน
ไม่ ไม่ทิ้งของเลยผมอะไปอาร์ต ไป
ยิงก่อนมันรู้ว่าเรามาไง
ไปแล้วเดี๋ยวพี่ขับเรือมา
ว่าอยู่พวกเราไม่มีเรือนี่หว่า
โอ้ ไม้หนึ่งพี่เป็นไม้หนึ่งอาร์ต
โอเค
ปืนนะมีกันยัง
หารูด้วยรูอยู่นะ
ชิบหายไปไหนกันละ
เออ
รถใครอะข้างล่างอีกอะ
เฮ้ยเออว่ะ
ว่าแล้วแม่งอยู่นี่แหละไอ้เหี้ย
เออรถมันอีกแล้วว่ะ
<laughs> มึงยนรถเยอะเกินไปละ นี่ไงรูนี่
นี่รูอยู่ซ้าย
มันต้องเล่นเนียนแน่เลยวะ
อยู่ตรงไหนกันนะเมื่อกี้ผมหลุดไป
ผมไม่มีแกมมาด้วย ต้องออกเขตเข้าใหม่เอ้ยต้อง
ที่ใดที่ใด
เอ่อตรงมาตรงโค้งเส้นเหลืองอะพี่
อ๋อไอ้เหี้ยทำไม
ถ้ำเล็กมากอะซองไม่ใช่
<laughs> ทำไมทำแค่นี้วะ
ดำน้ำไป
มันมีรูข้างล่างหรือปะ
อุ้ยเฮ้ยเอ้ยอุ้ย
บ๊ายบาย
ชิบหายละไม่ขึ้นชิบหายละ
ทิ้งปืนดิทิ้งปืนทิ้งปืน
เอ้ยทิ้งปืนทิ้งปืนแล้วมันไอ้นี่เลยนะอ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
ต้องไปดำรูนั้นแหละนี่ว่า เพราะมัน เฮ้ยนี่ไง
มันจะดำเนอะ
นี่ไงนี่ไง อ๋อยังทางออก
ไหน
อาร์ตอาร์ตแคปหน่อยแคปแล้วส่งมาหน่อยว่าตอนนี้ตรงไหนกัน
เฮ้ยกล่องใครข้างล่างอาร์ตอะ
กล่อง NPC เปล่า
เฮ้ยไม่ใช่
183
ABC แล้วกล่องของ
ว่าแล้วของอยู่นี่อ่ะ
กล่องเหล็กอะ
ลากลากลาก
ใช่
ลากอยู่ลากอยู่
เบาะแสที่หนึ่งเบาะแสที่หนึ่งเว้ยเพื่อน
ต้องไปดำรูนั้นต่อขายตรงนี้เสร็จอะ นี่แหละของเล่นมันเอาไปขายก่อน มีที่ขายปะ
เอาขึ้นรถไปก่อนซองเอาขึ้นรถก่อนดิ
ไปเอาที่ขายในบ้านเข้าได้ป่ะตอนนี้
เอาลากกล่องไปยังลากแล้วใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว
ไปเลยไปบ้านมันซ่อม
มีกล่องเดียวใช่ป่ะเดี๋ยวเช็คก่อนลากไปก่อนรอเลย
รถอยู่ไหนวะ
พี่แต่ เกาะก็มีถ้ำนะ เรามุด
เออเกาะ
โอ้มันจะเอา
น้ำเหมือนกัน
ก็มีถ้ำเหมือนกันนะเมื่อกี้
นี่ไงกระบะกระบะนี่ใช่ปะ
สีดำเจอเหรอ
เจอ ล็อกอยู่
กระบะดำปะคุณเบง
ไม่รู้ว่าผมไม่ใช่ลายพรางลายพราง
แต่ทางอะ แต่ทางเจอไม่ผมวิ่งอะโยกรถคันนี้อะเพราะว่าคันนี้มีของมีใบลงใบเลท
เอาไปละ เฮ้ย ไอ้ที่พุ่มนี้ นี่เอารถไว้ตรงอันนี้เหมือนกัน
เติมนู้นน่ะเหรอ
ตรงเซิร์ฟนั้นเออ อ๋อคนละพุ่มแค่ธงมันตรงพุ่มเลยกัน ตกใจหมด
ผมดักรถคันนี้อยู่ เฮ้ยผมว่ามันอะมีสิทธิ์ไปเกาะไปถ้ำนู้นหน่อยพี่
เออพี่วิ่งไปเดี๋ยวพี่วิ่งไปเดี๋ยวพี่วิ่งไปเดี๋ยวพี่เอากล่องมาไว้ให้ซองก่อน
ไปเอาของ โอ้เซตแบบเซตบาเลตโอ้เซตไข่ว่ะเซตบาเลตเซตไข่
เอาซองเอากล่องขึ้นรถเดี๋ยวผมมา
ตอนที่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงพี่ตรงพี่ตรงพี่สตาร์ทรถตรงพี่เลยเสียงสตาร์ทรถตรงพี่เลย
ผม
โอเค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  สัญชาตญาณก็บอกให้ลงเรือนะแต่ก็นึกว่าไม่มีคนก็ไม่ลง
ถ้าตอนผมหันมามองรถอะแม่งไม่มีด้วยแต่แม่งยืนอยู่ข้างรถเลย
ทั้งที่สัญชาตญาณ สัญชาตญาณตอนที่อาร์ตลงอ่ะหลังจากนั้นอ่ะบอกให้พี่ลงอ่ะพี่ก็ไม่ลงนะก็ยังดื้ออยู่บนเรือแตกไปซะ
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยมีอีกไอ้สัตว์
เฮ้ย พี่ซอง ตาละบูแล้ว
กลัวอะไรอ่ะไป
เฮ้ยตกใจเลยเฮีย
ชิตบอย
ตรงไหน
ตรงผมเลยอะ
บนเขาสุด
ไม่ใกล้ๆผมเลยอะเมื่อกี้ผมอยู่ใกล้ๆซองเลยอะ
ถ้ามันมาเร็ววะ
วิ่ง
ตัวอื่นเปล่าวะ
นั่นดิ
เฮ้ยมีกล่องอีกใบตรงนี้
ไปละ
ใช่ มันปาระเบิดว่ะ
อืม
วันนี้เห็นก่อนแต่ไม่ยิงแต่แรกนี่ตายนะ
เหี้ยเอ้ยเพียบอะอาร์ตกล่องแต่ละกล่องในพุ่มอะ
ผมว่าไม่อยู่เกาะแล้วผมว่าอยู่นี่แหละ
ใช่
มันไม่ได้ทำบ้านมันซ่อนไปเรื่อยนะ
ใช่แต่ซ่อนตรงนี้แหละผมว่าแหล่งมันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ
วางตามพื้นไปเรื่อย
ตรงเนี้ยพุ่มนี้พุ่มนี้อีก นี่ตรงผม
ไปเฝ้าให้แยกกันเฝ้าเลยแยกกันเฝ้าเลยเดี๋ยวมันมา
อ๋อตรงนี้มีปืนอีก
เดี๋ยวเฝ้ารถให้เดี๋ยวเฝ้ารถให้เฝ้ารถให้
เป็นรถเต็ม
รถข้างล่างมีคันนะรถกระบะ
เออวะรถที่พี่ตองขายไว้มัน
นี่ปืนใครเนี่ยเต็มเลย เอารถใครเนี่ยล็อกอยู่เนี่ย
รถมันแหละ
รถมารถมารถมารถ
เอาเฮีย
รถมาพี่ SUV อะ
รถมันที่กำลังขับหนีไง
เฮ้ยคนข้างล่างหน้ากู หนู
ตายปะ หนูวีแล้วเหรอมันมีปืนปะซอง
ไม่มีไม่มี
โอเคถ้าไม่มีแสดงว่ากล่องมาอยู่ตรงนี้ละ ไอ้หนูผิดเต็มๆมันเนี้ยกูบอกเลย
<laughs>
กล่องนี้ก็มี
รัวจัดหนูกูวันนี้ ล่อจนให้รู้หมดอะไอเนี้ย
โอ้ยขนาดรถยังแน่น
ให้มันอ้อมมาหลังเกาะเร็วยังวะมันวางไงวะ
มันอ้อมไงมันคิดว่ากล่องข้างล่างไงซองที่ผมดึงมาจำได้ปะล่ะ
มันมีเตียงอยู่ไหมพี่มันอาจจะหลอยเกิด
ใช่เออเออทุบเตียงเลยก็ได้นะซอง
อ้าวยังไม่ได้ทุบเหรอ
อ๋อแล้ว
ยัง
ตรงไหนวะน่ะ
เมื่อกี้ดัก
เดี๋ยวผมไปทุบเองเดี๋ยวผมไปทุบเองเดี๋ยวผมรู้เดี๋ยวผมไปทุบเองเฝ้าไว้จุดไว้ รอพี่จ๊อบมา
ผมฟ้าให้เตียงอะ
อ๋อแสดงว่ามันเกิดเตียงแหละทั้งนั้นอะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ใช่
อ๋อที่มันหักคออาร์ตพี่ว่ามันจะเกิดเตียงแล้วกลับไปกล่องไปเอากล่อง
แต่กล่องอะดึงไปแล้วจ้ะ
ใช่ใช่กล่องผมดึงไปแล้ว
อ๋อ
นี่เตียงอีกอันนึง เตียงนี่เตียงหนึ่ง
ดักก่อนดีกว่า
ผมว่าแล้วมันวิ่งไปจากตรงนี้ตอนที่มันยิงกับเราอะ
ทำให้เพื่อนซวยนะวันนี้
อืม
อีกการ์ดด้วย
เพื่อนนอนก็เอ้ยพรุ่งนี้เรียบร้อยบ้านนั้น
พรุ่งนี้ raid บ้านไอ้ซองเว้ย <laughs> ผมพูดอะพรุ่งนี้
แหลมเล ย
raid บ้านซองเว้ย
ไม่เกิดแล้วเหรอ
อ๋อมันของมันใส่พวกไข่พวกไอ้นี่มันเอาไว้นี่หมดเลยเว้ย เออโอ้โห advance เต็มเป่าเลยว่ะซอง
อืม
อันนี้ไม่มีอะไรอันนี้บ๊อบบี้พิน
หมดแล้วใช่ไหมพุ่มตอนนี้
ใช่ใช่ผมเช็ควิ่งเช็คทุกพุ่มละ
รถไข่แล้วนี่ถ้าจำไม่ผิด
เนี่ยซอง
เหลือ SUV มันอะ
เนี่ยกล่องเอายัดเข้าโอ้โหเต็มอีก
เต็ม
อะไรต่ออะไรวะเนี่ย
SUV ขายยังพี่
ยังเอาเซ็ตไข่มาหน่อยดิ
ครับปฏิบัติการอสรพิษ
แล้ว
ล่อมาถึงบ้านเลยอะล่อมาถึงดงเลยอะ ไอ้เหี้ยอยู่เงียบๆเออตายตอนขับเรือก็จบไปแล้วใช่ไหมซอง
อืม
นี่ยังขับเรือมาไล่ยิงอ้าวรู้เลยตั้งแต่ตอนที่มันขับรถมาอ่ะมันจบไปแล้วเว้ยเราไม่รู้ด้วยมันมาทำอะไรอะไรยังไง คันนั้นน่ะซองที่มันขายอะมันกำลังจะขับหนีอะมีอะไรวะ แน่นปะ
ยับยับเลยกระสุน
<laughs>
เซตไปด้วยไปได้กับแม็กเนี่ยโอ้โหแม็กใส่แล้วด้วย
โอ้ยซองเอ้ย
เนี่ยดูดิแม็กแบบแม็กแบบ
กระเป๋ามีอะไรกระเป๋าเออ <laughs> กระเป๋าแน่นๆน่ะน้อง
ไหนดูดิกระเป๋าโอ้โห
เอ้ย
คุณไม่มี
ซองดูกระเป๋า
ขนลุกเลยแล้ว
บ้านนะ
นี้ซองดูกระเป๋านี้ซองดูกระเป๋านี้
ขนลุก
โอ้ย
ขนลุกเลย
ผมไม่ผมไม่ได้เลทนะคุณไม่มีบ้านนะ
เอาใส่ยังไงอะใส่ไม่ได้แล้วของเดี๋ยวขับรถไปเลย
โห เฮ้ยมันระวังนะเว้ยมันมีที่ขุดมันอาจจะฝังกล่องไว้อีกนะอาร์ตพี่ว่า
แล้วก็หานี่แหละอยู่นี่แหละเอาของเก็บเสร็จแล้วก็หาต่อ
เออ
ในน้ำมาหาหมดอะ
คุณปิงมาเฝ้ารถไว้นะคุณปิงเดี๋ยวผมมา
อ่าได้ได้
ผมว่ามันต้องฝังเว้ยเชื่อผมดิมันมีที่ขุดเต็มเลย
ไม่ต้องเอากล่องขึ้นรถนะเผื่อมันมาขโมยรถ
เนี่ยคุณปิงเฝ้าอยู่คุณปิงเฝ้าอยู่ เดี๋ยวผม
อย่าเผลอนะ
หาขวานก่อนไล่ตัดต้นไม้แม่งหมดเลย ห้ามเผลอนะ
น่าจะฝั่งตรงพุ่มปะ
ไม่ต้องตัดก็ได้ผมเห็นอยู่
เออ
เฮ้ย
ดวงตาซูเปอร์แมนว่ะ
ปากคุมไหนกดแท็บอะ
ไม่ระวังมันฝังด้วยนะมันมีที่ขุดสามสี่อันเลยอะ ทุกคันเลยอะรถอะ
นี่อยู่ในน้ำแน่เลยวะ อ่ะฝากกระเป๋าขายนะ
หรือมันจะฟังว่าเราตอนอยู่บนเกาะวะ
ระวังมันอันนี้ขโมยรถนะ
อาร์ตเฝ้าไว้อาร์ตเฝ้ารถไว้ที่เดิมเราต้องอยู่จุดแล้ว
พี่หาล็อกมาใส่ปะล่ะพี่
ให้กูจะ ใครมาบ้าง
ไม่ทันแล้วเด็
เนี่ยมีรถอยู่ข้างริมน้ำอีก
เดี๋ยวเห็นแล้วพี่อันนั้นอะ SUV ใช่ปะ ผมไล่ตัดต้นไม้เลยอะ
ฝั่งดีๆน่าจะฝั่ง ไว้เจอ
นี่ไงนี่ไง ขุดนี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง
เอาดิ
บอกแล้วบอกแล้ว คือกด
แถวบ้านผม
F
ทำคอนเทนต์หน่อย
เขาเรียกว่าทอลากสองตัว
ถือพลั่วถือพลั่วรอไว้เลยบอกแล้ว
เว้ย
กด F ค้างทุกที่เลยพี่ในผู้มาอาร์ตกด F ค้าง F ค้างเลยอ่ะ
เฮ้ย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 
อะไร
มีคนเหรอ
อะไรเนี่ย ไม่ทำไมครับมันเหมือนมันผมเห็นมัน
ของลอย
ลอยอยู่ตรงต้นไม้อ่ะ
ของลอย
ไม่เห็นมันเห็นไม่ใช่ของใครก็ไม่รู้ลอยตรงต้นไม้
ซองซองซองอ่ะ
แล้วก็ตกหายไปเลย
อันนี้200 โล
ตัววาร์ป
ไม่มีของขายอะของขายอยู่ใน
ของดี
ตัว
รถกระบะ
ตัวแบบค้างรออยู่ใช่ไหมพี่
อ้าวกระบะไปแล้วเหรอ
ใช่ใช่แล้วก็ทะลุลงดินไปเลย
กระบะเอาไปยัง
กระบะพี่เจ้าไปแล้ว
อ้าว
เว้ย
แสดงว่ามีคนเข้าใกล้นะพี่
ใช่มันมีคนใกล้ๆ
นี่ไงซอง ลุ้นเอาเนี่ย
โดนเอาอะไร
เนี่ยมีอยู่สามล็อกอะ
ของฝังพี่มาครับ
ไข่ควงมีปะ
มีอยู่สามอันเอ้ยไอ้ป๊อปปี้พีนมีสาม
ไม่มีไข่ควง กูจับโอ้โหไอ้
ไขควง กระเป๋านู้นไง รถคันนู้นมีอยู่มีเยอะ
ไหน เออวะ
เนี่ยคันเนี้ย
ใช่ปะ
ใช่มีอยู่
แสดงว่ามีคนมานะแต่มึงเห็นตัวลอยอ่ะมันขึ้นมันมึงเห็นมันเป็นท่านั่งปะ
มันเป็นแบบว่ายน้ำอ่ะเข้าใจปะว่ายน้ำอยู่ตรงบนต้นไม้ตรงเขตธงอ่ะแล้วก็ล่วงทะลุไปเลย
อืม
เออเออมีคนอยู่
เออมีคน
แล้วมีคนใกล้
ใกล้มันนอนอยู่
ไม่น้ำจริงก็
เอ้ย
อันนี้มาแหละ
ไม่ไม่ว่ายน้ำท่ามันบักอะท่าเหมือนเราส่องในแบบในอาร์ต
มีปืนปะที่มึงเห็นอะ
ไม่เห็นไม่ละเอียด มันเร็วมากเลยกูสังเกตธนูแต่มันเร็วมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมไม่มีปะ เซตไข่อยู่นู่นหมดอะ อยู่มันอยู่ในรถนั้นหมดไง
ผมเอาให้
มาเฝ้าไว้นะคุณปิงระวังเผื่อมีคนมีรถ มันมาแน่
นี่กล่องไหนจะเอาไปอีกกล่องว่าพี่กล่องที่เพิ่งขุดมาไม่ได้เอาไป
ไหนนะกล่องอยู่ไหนนะลากไปนู่นเหรอ
นี่กล่องนี้ผม
นี่ขุดมา200 โลอะอาร์ต
พี่เอากล่องนั้นมาใส่เอา
เอากลับด้วยเหรอเต็มมาดิน้อง ไม่เออ
เอา
น้ำหนักเกินอาร์ตเดี๋ยวพี่ ไปก่อนเลยเดี๋ยวหักคอมาอาร์ตไปเอาที่ ไม่ก็ขับรถมากับพี่จ๊อบอาร์ต
ไหนเอาบอบบี้พินมาให้หน่อย
ไปแล้ว
เอา
ไปกับรถแล้ว
เดี๋ยวผมเอาไปให้
สองเฝ้าไว้ก่อนก็ได้นะตรงเนี้ยของดีทั้งนั้นเลย
เอาอะไรมาเลยแอดวงแอดวานอะไรอะ
ผมไปหาที่ขุดก่อนเผื่อมีอีก เนี่ยผมไล่กด F เอ้ยมีอีกสอง
กดเลยกดเลยนี่อยู่
<laughs> เออของดี
ไอ้เหี้ยถอนแบบถอนจริงอะอันเตียงใครเนี่ย
save ไปก่อน
เดี๋ยวผม
เตียงอาร์ตเตียงอาร์ตเตียงอาร์ต เดี๋ยวให้อาร์ตหักคอมา
ไอ้เหี้ย สวยชิบหายเลยนั่นอะ บอกเลย
แล้วเรามีคลิปตอนวิ่งมาด้วยพี่
นี่มีหมดตลอด
แถวบ้านกูเขาเรียกว่าเกือบฉลาดไอ้หนู
ยาว แต่มันอาจจะ ไม่มีใครเล่นสุดเท่าเราไง
โห
เราแม่งใส่สุดอะ
สองร้อย 277สองผมว่าฟลูอันเนี้ยฟูลไทม์ สองมาลากไปหน่อยสองเดี๋ยวผมไปหาต่อ
นี่ว่าเรากองไว้ตรงนี้ไง
เฝ้าไว้นะเดี๋ยวผมไปหาต่อ เนี่ยผมไล่กด F อะถ้าเป็นรูปมืออะมีแน่ ถือพูดแล้วถ้าเป็นรูปมืออะมีแน่ นี่ไงนี่ไง
ไอของฝั่งนี่แหละมันจะดีกว่าของบนบกเว้ย
<laughs> เออ นี่ไงพี่บอกแล้วอาร์ต
ถ้ามันไม่อันนี้มันไม่ฝังหรอก
บอกแล้วมีแน่สอง
ไอ้เหี้ยเราฝังเราแวกนี้หมดแล้ว
ขับเข้าไปเลยเอาของเข้าไปลงเลย ตบ
เรื่องมาก่อน
แบบว่าแค้นทวีคูณอ่ะสอง
<laughs>
แค้นบ้านเราทวีคูณอ่ะอันเนี้ย
ตรงนี้มีอีกกล่องหนึ่งอะ
โอเคครับ
เอารถไปอีกวะ
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep 'em out your face, no way, you don't want 'em, yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease.
Rats in a quarter ounce.